อยากรู้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
อยาก
ผมวันนี้ต่อ
ผมจะมาเสนอภาษาไทยมาสนุกวันละ
ต่อ part ที่แล้ว
เอาละคำวันนี้ผมจะมาเสนอคำว่าฟอสอินดี้ฟอส
การบ้านการบ้าน
วันนี้เล่นเล่น
ผมได้รับมอบหมายมา
คุณเอมี่ครับ
ตรวจตาตรวจ
ตรวจ
คุณเอมี่
การทำงานของนักเรียน
ตรา สะอาดของนักเรียนชั้นปอะไรปหนึ่งป
ปหนึ่ง
คุณ
หนึ่งและป
ปหนึ่ง
เอมี่
สอง
คุณเอมี่
เออ
ครับ
คุณเอมี่ เล่นไหมครับกายกรรม
ครับ
รายการมาไม่เรียกชื่อ
โอ้ โอ้อะไรก็เอาเลยครับ
หนึ่งสองสาม
จะถูกตีหรือไม่
ปิ้วอ้าว
ปั้ว
ปิ้ว โอ้โห ลอยไปดาวอังคาร
เอ็ม
แปะ
แปะ
มี่ผมเจอ
ไม่ไม่ได้อะไรเลย
คุณ
อ้าว
อุ้มคุณเออเรียงแงง
คุณทำทอสติดหน้า ติดหน้าประตูก่อน ด่วนเลยไม่งั้นจะหาบ้านไม่เจอ
คุณ คุณแบ็คเดวิลเรียกแม่ง
ทำไม
แบ็คดาร์กเออผมหาทานเจอแล้ว
แบ็คเดวิล
โอ้
แม็กเดวิลที่ยิงอะไรนะชื่อเขาชื่อแม็กเดวิลใช่ไหม
รายการนี้แม่งเปลี่ยนชื่อกันตลอดเลย
เออ
อย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้อ่ะ เออนี่คุณเบน
อ้าว
เออ
ใครเดี๋ยว
ผมกลัวโคตรเลยอ่ะ
คุณคุณคุณฟอสซี่ครับ
ครับผม
โอ้เรียกฟอสซี่ฟอสอินดี้
อุ้ย อ้าว
คุณฟอส
เมื่อกี้มีวิญญาณ <laughs> ผ่านหน้าบ้าน เอ้ย ผ่านหน้า เอ้ย ติดแล้วโอ้โห
ผมว่าผมผม
คุณฟอสครับ
ครับผม
ไอ
โอ้แล้วเมื่อไหร่เราจะได้สร้าง
ไอคลิปที่ลงคุณลงอะครับเป็นอะไรอะ
ทำไมครับ <laughs> อันนั้น
ศึกอะไรไหมครับ
ทำเล่นๆครับ
คุณคุณเอมี่คุณรีบไปหาไม้ได้ไหมเนี่ย
<coughs> มีไม้
โห ดู ดูสว่างขึ้นมาเยอะเลย
อยู่ในอยู่ในเชน
กำ เตียงมี เตียงมีสอง
เอาเยอะๆดิเผื่อสร้างบ้าน
เฮ้ย ผมได้ถ่านมาอันนึงอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาเก็บไว้ในกล่องเลย
อะ ต้นต้นครับ
ใครกันแน่ที่ได้อะ
เข้าไป เอาเก็บ
โด โดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดี
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
โอ้โนไก่จะเจอแกะ
เอ้ยถ่านหาย
หลังจากที่หลงทางมาไกลแสนไกลก็ไม่เจอ
คุณคุณคุณฟอสครับคุณฟอสครับอยู่ไหนครับ
หลังเนี่ย โอ้
สงสัยต้องจมน้ำตายเพื่อได้กลับบ้าน
ใช่นี้ไหมครับ
ไหนอะ โอ้ย ไข่ดำ <laughs> ถ่านผม เอามา
ไม่สนครับเดี๋ยวผมจะทำท้อนให้โอ้ไม่รู้เรื่องเลยแหละ
คุณเอมี่
เอามา ขุดได้ผมสักสามสี่อัน
ช่วยช่วยหน่อยเถอะ
โอ้ย
หาแกะ
วันนี้ถ้าฝนฝนว่าถ้าจะตก
โอ้ย
ท่านคงจะฆ่าตัวตายนะ
อย่า อย่าใช่ไหม
อ้าวแล้วของของมันก็หายดีค่ะตัวตาย
เฮ้ยมีนิดเดียว ไม่มีอะไรที่น่าจำเป็น
โอ้ถ้ามีเพชรทีนี่ดิ้นเลยเนี่ย
ยุ่งเลย จุ้งเบย
อืม
อ้อคุณเบน
อ้อ
ไอ้หยัง
อ้อ อ้อ อ้อ
ฟอส
อ้อ
ฟอสครับไอ้
อยู่เนี่ย
อ้อ
สมัคร
อ้อ
ไอ้สมัครที่แม่
ตาย
ไอ้สมัครที่แม่คุณถามมาตั้งนมตั้งนานนะครับ
หมักอะไรอะ
เขาบอกว่าไอ้ไอ้ห้องพิเศษสมัคร วันที่สิบสี่ถึงสิบแปดกุมภาพันธ์
อ๋อฮะ
สมัครโรงเรียนตม
โอ้ก็ไม่บอกเขาเดี๋ยวเขาก็มาหาถึงบ้านหรอก
หนาวไม่รู้หรอกบ้านเราอยู่เขาทรายกับทับพ้ออะ
โอ้ใช่เรื่องไม่ได้โอ้สปินไร้ลาว คุณภูมิอยู่ไหนเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมไม่ได้ออกผมดิ้นเลยเนี่ย
มาหาคนแก่
ได้ของเล่นแล้วโอ้โหมันมัน
ไม่ต้องเล่นประตูเลยโอ้น่ารำคาญ
โอ้โหมันใหญ่เลย
คุณแบ็คเดวิลคุณคนแก่สองทักเลย
เราปลูกข้าวกันดีไหม
ผมมีอยู่หนึ่งเมล็ด
อ้าว
เอาเปล่า
ผมมีอยู่ในบ้านเดี๋ยวเข้าไปเอามาให้
เปล่า เปล่า
ก็ทำที่ขุดเดี๋ยว
ส่วนเปล่าส่วนเปล่าหนึ่งเมล็ด
อยู่ในบ้านเข้าไปเอามาให้
ไม่ได้ยินใครตด
ใครตดล่ะ
สี ซูก้า เอ่อโอ๊ก ผมมีสิบเอ็ดอัน คุณอยู่ไหน
นี่ครับ
โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น
หาคนแก่อีกอันนึง
ทำเตียงให้ผมด้วย
ทำแล้วนะมีอยู่สามอันเอ้ยมีอยู่อัน
สองอันเนี่ย
สองอันในบ้าน
ไหนอ่านี่ เนี่ยเมล็ดอะเอาไป
ไปให้ไปให้คุณแบ็คเดวิล
ไอ้ดีวิวก็มาเอาเดี๋ยวเนี่ย อ่ะ
เดี๋ยวไปเอา
โอยละ
โอ้เดี๋ยวไปเอาเลยเหรอ
ได้เมล็ดมาสิบเอ็ดอันแล้ว
โอ้เดี๋ยวไปเอา
แปลความหมายให้ถูกต้อง
เดี๋ยวไปเอา ก็คุณหื่นนี่ห้ามดูคลิปนี้ครับ เดี๋ยวมันจะเข้าใจผิดกัน ที่จริงพวกหื่นมันก็น่า
โอ้ย
ได้นะครับ
ใครแม่งสกายไม่อีกวะ
อย่าง อย่างโอ้โห อย่างอย่างคุณคามิน
คีรีกร
ครับในเฟซเขาลองลองไปเข้าไปสมัครเป็นเพื่อนเขาสิครับ เขาหื่นมาก
ลงเด็กคิปโป้อะครับ
<laughs> ผมจะฆ่าตัวตายอะ ฆ่าไปตายแน่
โหกี่นาทีแล้วเนี่ย ห้า
ไม่รู้ว่าแบบถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ
อ้อ
เก้าเก้านาทีเองโอ้
คุณเออ
คุณเอ๊ะ <laughs> ใครอะคุณเอ๊ะ
คุณ
ผมรู้จักแต่คุณเออะ
ผมรู้จักแต่คุณเอ๋อะ
<laughs> ผมรู้จักแต่คุณเอ๊ะเอ้ยคุณเอ๊ะ
<laughs>
ปีโจเอรู้จัก
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
คุณคุณภูมิรู้คุณคุณเพลงนี้ครับ ปีโจเอ
ซอสเผ็ด
โจปีเอโจปีเอ โจปีเอเอเอ โจปีเอ
เอ้ยทำไมฟ้ามันเหมือน <laughs> เหมือนใกล้ๆจะมืดอีกแล้ว
เรารีบเข้าบ้านกันก่อนไหม
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านโอ้โหรอเวลานี้มานานละ
ไปหมูเฮา
หิวแล้วเนี่ยอยากกินไก่
โอ้แหลกเลยเมื่อกี้
อยากกินไก่ เฮ้ยเดี๋ยว
ไก่ไม่มีกระดูกของ เค เอฟ ซี อร่อย
เกี่ยวอะไรกับกระดูกเนี่ยโอ้ผักกาดชอบกินใช่ไหมครับกระดูก เค เอฟ ซี เนี่ย
เอ้ย skin Minecraft แล้ว <laughs> มันมาได้ไงวะอยู่ดีก็ มาให้ เอาตัวไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยนี่ดีว่ะเหมือนอันนั้นเลย
มันก็ไปบอกชื่อเว็บเขาหมดโอ้
เหมือน
น่าจะให้มันเป็นปริศนาไป
เหมือนโซเวเตอร์เลย เอาตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยมี <laughs> มีกัปตันอเมริกาด้วย
เอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้เป็นเวลาพัก
เฮ้ยทำไมบ้านสว่างจัง
อ้าวอย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาพัก เดี๋ยวต้องซด <laughs> ซด
มาม่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาม่า
ไม่ใช่ครับต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เอ้าแม่งแหลกไปหมดเลย
ใครหา ขนแกะได้แล้วบ้าง
ผม
ไม่มี
ไม่มี
ได้กี่อัน
<laughs> เอาไก่มีอะไรอ๋อ
ไก่หลบไป
ตามมาตามมาตามมา
ก็ลบไป
ตามมา
ไก่หลับไป
คุณเอมี่เอาไก่ไปไว้ในบ้านเราสักตัวไหม
ไม่ ผมวางทอดไม่ได้อ่ะอ้าวงาน
เฮ้ยนะ น่านิดนึงก็ยังดีเลี้ยงไก่ไว้ในห้องใต้ดิน
อืมอยากเล่นไก่เอาเอา
โอ้ยคุณ
เอ๊ล่อไก่มาไว้ในบ้านได้แล้ว
เอผมผมหาคุณแบ็คเดวิลเจอแล้วได้ออกได้ออกกล้องแล้วเย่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  อ๋อแล้วก็คุณวอตฝากมาบอกว่า อัพให้อัพพรุ่งนี้นะครับ
เย้เข้าบ้านได้แล
ไม่ถึงต้องอัพพรุ่งนี้
้ว
อัพ เป็นอีกไง
เฮ้ยไก่อย่าออกอย่าออกไป
เฮ้ยอย่าอย่าเอาออกนะครูสาเอาไปล่อไว้
มามา
ไหนไหนไหนไก่ไหนไก่
มามาอยู่กับผมนี่
อยู่ในบ้านอะ
เร็ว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 มา save มา
มา
save มา save กันก่อนมา save กันก่อน ผม save แล้วไม่ต้องห่วง
<laughs> ตอนนี้ได้เวลานอนแล้ว ไม่ได้
โอ้แล้วผมจะนอนยังไง
นอนดึกเดี๋ยวตื่นสาย นอนดึกเดี๋ยวตื่นสาย
อ้าว
จะนอนยังไงเนี่ย นอนดึกตื่นเร็ว
<laughs>
ไก่หายไปไหน
คุณเบน
เอ้าไก่ก็อยู่ในบ้านนะ
อ๋อใช่
เบนคือใคร อยากรู้จุงคุณเบนคือใคร
เนี่ยไก่ <laughs> ไก่อยู่บนกล่องเนี่ย
ไหน มันกล่องที่ไหนเดี๋ยว ขอตีสักหน่อยไม่เห็นมีเลย
อืม อื้อหือ
โอ้คุณฟอสโกหก
กล่องในบ้านครับพี่
นั่นเลยครับ
ไหนวะผมยังไม่เห็นคุณอยู่ในบ้าน
เราไม่ต้องนอนกันหรอกมั้ง
เข้าทำอะไรไม่ได้แป๊บขอเข้าเกม
เราจะปลูกข้าวไปทำไมเนี่ย
อ้าว ปลุกไปเถอะ
เท่เบย
เอ้ยผมอยากกินไก่อ่ะผมหิวแล้วอ่ะ
เฮ้ย
กินก๋วยเตี๋ยวยังไม่อิ่มอ่ะ
อย่าใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
หลง
โอ้ยไม่น่าเปิดประตูค้างไว้เลย
หลงบ้านครับ
อยู่นี่ให้สัญญาณกระโดด กระโดดกระโดด
อ่ะ
กระโดด กระโดด
เจอซอมบงซอมบี้ก็
กระโดด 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 กระโดด
ใครฟังเพลงครับ
คุณแบ็กดาครับ
ทำไม
บอกว่าแบ็ค
คุณใช้โปรแกรม
มีไรมีไร
คุณ คุณใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อครับ
เออ format ไออะไรเนี่ยแหละแล้วก็ อีกเอ้ยหัวไก่โผล่แล้วก็ วีกัสโปร สิบเอ็ด ไก่เข้ามาไก่เข้ามา อุตส่าห์ล่อให้มาแล้ว
ไป
เอาไก่ติด
โมโมเอ้า ไก่ ไก่บัก ผ่านประตูไม่ได้ไง
ไก่ไก่ไก่มานี่ไก่ไก่เห็นไหมไก่เห็นไหมอันนี้คืออะไรมองสิ
โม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 
ตูด
ไก่มานี่มา
นี่เห็นไหม ตามมา
โมโมโม <laughs> ตามด้วยไหม
ตามมาดิ
อี
มานี่ มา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  เฮ้ย ลงมาแล้ว มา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  เข้าบ้าน เข้าบ้าน อ่า เข้าไปแล้ว
อาไก่
<laughs> เดินเข้าบ้านเองด้วย เอ้า ปิดล็อกผมทำไม เฮ้ย ออกมาอีกอะเออ ไม่ออก เฮลโล โห เปิดมาก็มีไก่ต้อนรับ
ไหนไก่
โอ้แล้วเมื่อไหร่เราจะได้สร้างบ้านไม้กันเนี่ย
ไม่
<laughs> มันมันกี่
อ้าว
โอ้เราเอาชีวิตรอดอย่างนี้เองเหรอ
วันแล้วเนี่ย
คุณแบ็กเดวิลกับคุณฟอร์ดอินดี้เห็นผมอยู่ไหมครับ
ไม่เห็น ไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็น
ข้าง ข้างหลังคุณฟอร์ดอะครับ
ไหนวะไม่มี
ไม่มี
อ่ะ
ผมอยู่กับแบ็ค คุณแบ็คเดวิล เอ้ย <laughs> คุณแบ็คดาร์กอยู่สองคนเนี่ย
อ้าว ตายแล้วเหรอ
อ้าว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 อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมเห็นเมื่อกี้ ผมเห็นเมื่อกี้มันขึ้นแบดล็อกอินอะ
เอาคุณเอมี่อยู่ไหน
ใส่คอมแม่งเตือนละ
เอาอยู่ไหนคราวนี้
<coughs> ใหญ่ที่หนูครับ
อยู่ไหน
อืม
คุณเอมี่อยู่ไหน
เมื่อกี้ผมเห็นเขามันขึ้นมันขึ้นจอยขึ้นเข้ามาแล้วอะ
ก็ใช่อ่ะเอ้ยเผลอตีไก่
อ้าว อ้าวไก่วิ่งวิ่งผ่านเลยอ้าวไก่ ฮัลโหล
ใครมีไข่ไก่มั้งเนี่ยมาผสมพันธุ์
อ้าขี้ป้า
อืมกินไก่ดีกว่าหิวละ
ตูม
เฮ้ยอยากกินไก่มี
เอาไหนอะ
โอ้
คนละไก่นี่ผมกินไก่ที่มือผมนี่
อามี่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปโดน creeper ระเบิดสักนิดก็คงดี
โอเคเรียบร้อย มา
ลำเบิดคืออะไรครับ
โอ้ไก่ขึ้นเตียงแล้ว
ระเบิดระเบิด นี่ creeper มีเยอะแถวนี้ สวัสดี
โอ้เมื่อกี้ผมเจอที่หล่นลงมา
เอ
ไก่
เอ
ไก่เขาพร้อมจะนอนแล้วครับไก่เขามายืนบนเตียงแล้วอะ
เอ อ่าระเบิดไม่โดน
อ่าผมโดนไล่ผมโดนไล่
เอ้ย ระหว่างนอน
เอ้ยวันนี้เราเลิกกันก่อนไหม รู้สึกว่าคลิปวิดีโอมันจะเยอะเกินละนาทีอะ
ก็ตัดเป็นสามคลิปเลยครับ
เราเลิกกันก่อนไหม
คุณคุณภูมิถ่ายกี่นาทีแล้วครับ
อืมถ่ายเยอะอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลิกกันก่อนเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมไปหามานี่ มัน โอ๊ย
เออถ้างั้นเลิกเลิกถ่ายก่อน part สองเนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยถ่าย part สามอีกทีพรุ่งนี้วันนี้เยอะเกินละไม่ไหว
แล้วคุณบูมจะไปอัพโหลดเลยไหม
อัพโหลดพรุ่งนี้ทีเดียวเลย ไปนะ bye
เจอปืน
ผมก็
อาร์ตอาร์ต
อืม
เขาปิดเซิร์ฟก่อนนะ
อืม อืม
อ้าว
น่ะแม่แม่จะใช้ต่อไหม
งั้นผมก็บาย
น่ะ ใช้ต่อใช่ไหมอาร์ตทันเขายังไม่ปิดเซิร์ฟ
อ้าว
อืม ผมต้องไปนอนแล้ว
อาทันก็ปิดเซิร์ฟไปนะ
บายยูเกนเจอปืน
บ๊ายบาย
มันมากวันนี้
คุณ คุณภูมิครับ
ทำไม
ส่งลิงก์โหลด ส่งลิงก์ไอ้นั่นมาให้มั่งดิโปรแกรมตัดต่อ
โซนี่วีกัสอะนะ
อือฮึ
แป๊บเดี๋ยวหาก่อน
บายบาย
มันหายาก
บาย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 
ของเขาโซนี่เวกัส มันมันมัน บ๊ายบาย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 ปิดรายการ